EU มีแผนจะไม่เพิ่มกฎข้อบังคับใดๆสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว ฉีดวัคซีนแล้วพ้นจากทุกสิ่งกำลังจะกลับมา หลังจากที่เราก็ได้ตัดพ้อกันไปอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ เพราะว่าโอมิครอนมาก็ ประเทศในยุโรปเริ่มเพิ่มความเข้มงวดมากขึ้น อย่างเช่นฉีดวัคซีนแล้วก็ยังต้องตรวจโควิดก่อนเดินทางเข้านะทำให้การฉีดวัคซีนเนี่ยมันหมดความขลังไปช่วงหนึ่ง แต่ตอนนี้เริ่มจะดีขึ้น คือเขาใช้คำว่า plan ใช่ไหมก็คือแสดงว่ายังไม่ได้เริ่มใช้ ก็คือกำลังและจริงๆหลายประเทศเริ่มทำไปแล้วใช่ไหมก็คือเริ่มลดข้อจำกัดต่างๆให้กับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ก็คือตอนนี้ยังหน้าหนาวอยู่ อาจจะยังมีการคงความเข้มงวดบางอย่างไว้ แต่พอตอนใกล้ซัมเมอร์เนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาผ่อนคลายหรือแม้กระทั่งแบบอาจจะยกเลิกทั้งทุกสิ่งเลยก็ได้ใครจะไปรู้ แต่ที่พวกเราเซ็งนะครับ ขอเล่านิดหนึ่ง ก็คือพวกเราตอนนี้อยู่ต่างประเทศแล้วก็ขึ้นเดือนที่8แล้วนะ ทีนี้คือเราได้ฉีดเข็ม1มาจากไทยก็คือ AstraZeneca แล้วเราก็เพื่อนๆที่ติดตามมาก็ เราจะมีโพสต์ไปอยู่แล้วเข็ม2ไปได้ที่เยอรมนีเป็นไฟเซอร์ แล้วเราก็ได้ EU COVID Certificate มา แล้วพอมันมีข่าวว่าจริงๆเราไม่ใช่คนที่อยากจะรีบฉีดหรืออะไรนะ ถ้าจะฉีดก็คือเพื่อผลประโยชน์ในการเดินทาง แล้วพอมีข่าวว่าจะมีการหมดอายุของใบฉีดวัคซีน ซึ่งของเราก็ฉีดมาแล้วตอนปลายเดือน7ก็จะน่าจะไปหมดตอนสักเดือน4ใช่ไหมก็อีก3เดือนก็จะหมดละ บางประเทศเนี่ยอันนี้คือกรณี9เดือนนะครับ ประเทศที่เราจะเข้าถ้าเขาให้9เดือน แต่บางประเทศโหดกว่านั้นให้แค่6เดือน ฉะนั้นเราก็เลยต้องมี plan ไปหา booster แล้ว แต่ว่าดันมีกฎที่ว่าจะต้องอะไรเว้นให้ครบ5เดือนอะไรเงี้ย ซึ่งมาเปลี่ยนทีหลังเป็น4เดือนอีกเราก็กว่าจะได้หาที่ฉีดกันก็ที่เมืองสปลิตที่โครเอเชีย แต่ก็ยังมีอุปสรรคอีกสำหรับพวกพเนจรอย่างเรา ก็คือเข็ม3ของเราไม่ได้ใบ EU COVID Certificate ตอนแรกเราก็นึกว่าที่ฉีดเนี่ยเขาหลอกเราหรือเขามั่วเขาไม่อยากทำให้ แต่พอดีมาเช็คดูแล้วจริงด้วย คือเรามาโพสต์รูปใน Facebook หรือในแท็บชุมชนของ YouTube GoNoGuide เนี่ย แล้วก็มีคนมาบอกว่าเข็ม3เขาได้ QR นะ แต่ว่าของเราไม่ได้ เพราะว่าพอส่งอีเมลไปถามพวกหน่วยงานทางการของโครเอเชียที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาบอกว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงกฎใหม่ ถ้าคุณจะได้ไอ้ใบเนี้ย EU COVID ของเข็ม3เนี่ย คุณจะต้องฉีดเข็ม1กับเข็ม2ที่ ประเทศนี้ เข็ม3เขาถึงจะออกใบให้ ฉะนั้นก็หมายความว่าถ้าเพื่อนๆที่เป็น resident หรือเป็นคนที่อยู่ยุโรปอยู่แล้วก็ได้ QR ของเข็ม3ไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าฉีดต่อเนื่องในที่นั้นๆอยู่แล้วใช่ไหมแต่ของเรานั้นเป็นพวกพเนจร ก็เลยกลายเป็นว่าเข็ม3เราได้แต่การ์ด คือเราเข็ม3เราฉีดเป็นโมเดอร์นาได้แต่การ์ดว่าฉีดแล้วเฉยๆเราไม่ได้ EU COVID Certificate แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่าเรายังมี QR ของ Fully Vaccinate อยู่ แล้วก็เราฉีด boost ไปแล้วเราก็เลยแค่ไม่เท่เฉยๆว่าของเดิมคือเท่เพราะว่าสแกนใช้แอปแล้วสแกน QR ไปใช่ไหมโชว์แต่มือถือแต่ต่อไปเราก็กะจะโชว์มือถือนั่นแหละแต่เกิดเขาเรียก booster แล้วก็ค่อยควักบัตรออกมาให้เขาดู <laughs> บัตรที่เขียนด้วยลายมือเนี่ยนะ นี่ออฟโชว์นะครับรูปที่ออฟฉีด <laughs> ก็ได้แต่การ์ดใบเนี้ยเขียนว่า booster dose ด้วยโอเคแต่ว่าไอหมายเลขตอนแรกเนี่ยเราก็นึกว่าเป็นเลขรหัสของแต่ละคนแต่ปรากฏว่าเอ้าทำไมของออฟกับจีเลขเดียวกันเลยสงสัยเป็นเลข lot number ของวัคซีนเฉยๆก็คือเราไม่สามารถทำอะไรได้กับตรงนี้เลยรู้แต่ว่าบัตรนี้อ๋อของโมเดอร์นาเนาะเป็น booster แล้วก็อันนี้คือชื่อนะครับที่ลบไปไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราไว้โชว์เป็นบัตรต่างหากไม่แค่ไม่เท่เหมือนเดิมเท่านั้นเอง ก็เหมือนจะนอกเรื่องแต่ก็ไม่นอกนะครับมันก็คือเป็นเรื่องราวของคนไม่มีเส้นเท่านั้นเอง <laughs> มาพเนจรหาฉีดเขาฉีดให้ฟรีก็บุญแล้วนี่พูดแทนเผื่อใครคิดอยากจะพูดแบบนี้ ทีนี้คือมันเกี่ยวกับกฎระเบียบต่างๆในการเข้าประเทศด้วยก็คือต่อไปมีแนวโน้มแต่จะผ่อนคลายมากขึ้นถ้าไม่มีอะไรมาพลิกผันนะดังนั้นก็การฉีดครั้งนี้ต่อให้ไม่ได้ QR code ของ EU ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แล้วหวังว่าต่อไปก็คือกฎการเดินทางของโลกจะผ่อนคลายไปจนถึงขั้นต่อให้ไม่ฉีดวัคซีนก็ไม่ซีเรียสแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก่อนหน้านี้ EU เขาประเมินความเสี่ยงของคนจะเข้าเนี่ย จากเรื่องของจำนวนการติดเชื้อ อย่างบางประเทศอย่างเยอรมนีก็จะแบ่งว่าประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ด้วยประเทศเสี่ยงคือ risk country ประเทศเสี่ยงสูง high risk country ประเทศ โควิดกลายพันธุ์ variant หรือประเทศปลอดภัย safe country ก็เหมือนกับแบ่งชนชั้นวรรณะเอาไว้ไทยเคยได้อยู่ใน safe country ชนชั้นสูงเสร็จแล้วก็โดนถีบตกลงมาจนตกลงไปจนถึงขั้น high risk แล้วตอนนี้ก็กระเตื้องกลับมาเป็นประเทศเสี่ยงเฉยๆ risk country ก็คือนับจากจำนวนการติดเชื้อทั้งนั้นเลยแต่ต่อไปเขาจะนับจากอัตราการฉีดวัคซีนก็คือยังไม่ได้ทำทันทีแต่ว่าจะค่อยๆปรับตรงนี้ว่าเอาจากอัตราการฉีดวัคซีนจะไม่ได้แบ่งว่ามาจากประเทศที่ติดโควิดสูงหรือต่ำอีกต่อไปต่อให้ติดโควิดเยอะ ติดเชื้อเยอะแต่ฉีดวัคซีนสูง ก็โอเคถือว่าเป็นประเทศที่โอเค ก็คือกฎคำแนะนำที่อัปเดตนี้ก็คือหมายถึงว่า เขาจะวัดจากความเสี่ยงด้านสุขภาพส่วนบุคคลของนักท่องเที่ยวอย่างถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ถือว่าเสี่ยงไงใช่ไหมวัดจากตัวบุคคลว่า ไปถึงระดับไหนอย่างเช่นฉีดไปเยอะแค่ไหนมากกว่าว่าเขาเดินทางมาจากประเทศอะไรเพราะว่าไอ้เรื่องนี้แหละทำให้เราแม้แต่ฉีดวัคซีนแล้วก็เข้าบางประเทศไม่ได้อย่างเช่น กรีซนะคนไทยต่อให้ฉีดวัคซีนครบก็เข้ากรีซแบบท่องเที่ยวไม่ได้ ถ้าเดินทางจากไทยอิตาลีก็เหมือนกันคือเยี่ยมเยียนได้เขาให้เพราะว่าเป็นเหตุผลความจำเป็นแต่ว่าถ้าท่องเที่ยวจากไทยเดินทางเข้าอิตาลีโดยตรงต่อให้ฉีดวัคซีนครบแล้วก็ไม่ได้คือมันไม่ได้ตั้งแต่ตอนขอวีซ่าแล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดคิดว่าอิงตามประเทศเนี่ยบางประเทศเราก็จะยังเข้าไม่ได้อยู่ดี นี่ก็หมายความว่าทุกคนที่มีใบรับรองฉีดวัคซีนไม่จำเป็นต้องเป็นของ EU ก็ได้ สามารถผ่านขั้นตอนการตรวจและกักตัว ไปได้ทันทีคือบายพาสไปเลยข้ามไปเลย เมื่อเข้าสู่ประเทศใน EU แล้วถ้าอ้างอิงตามแผนใหม่นี้ ก็หมายความว่าของเราเนี่ยที่เราเล่าให้ฟังเพราะว่าของเราแม้จะเป็นแค่การ์ดใบเล็กๆแต่ก็ไม่ใช่ของ EU COVID Certificate แต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน แถมข่าวดีคือข้อยกเว้นนี้ก็รวมยกเว้นให้กับคนที่มาจากประเทศที่เขาเรียกว่าเป็นประเทศ High Risk คือเสี่ยงสูงอีกด้วย คือตอนนี้ไทยตกลงมาเป็น risk เฉยๆนะครับหรือเรียกว่าดีขึ้น แต่ว่าถ้าโอมิครอนในประเทศพุ่งไปมากกว่านี้ก็อาจจะกลับไปเป็น High Risk อีกก็ได้ก็คือเราเป็นแบบยังมีความเสี่ยงอยู่ ในเรื่องว่าเขาจะปรับเราให้เป็นแบบไหนแต่ถ้าเกิดว่าใช้อ้างอิงตามอัตราการฉีดวัคซีนหรือเอาแค่ไม่ต้องอัตราของประเทศน่ะเอาแค่ของตัวคนคนนั้นที่จะเข้ามาเขาฉีด ไปเยอะแล้วหรือยังน่ะถ้าเอาจากตรงนั้นน่ะต่อให้มาจากประเทศโควิดกลายพันธุ์ก็ไม่ต้องตรวจ แต่ว่าไม่ใช่ยกเว้นให้หมดก็อาจจะมีอยู่บ้างถ้าประเทศไหนที่เขาถือว่าเป็น dark red เลย นะครับก็เฉพาะบางประเทศก็อาจจะยังมีข้อแม้เรื่องของการตรวจหรือว่ากักตัวตอนเข้าบ้างสำหรับประเทศแต่ละประเทศในยุโรปเขาจะไปคิดกันเองแต่เอาเป็นว่าโดยรวมจะผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นคือเขาหวังว่าไอ้ dark red เนี่ยแต่ละประเทศเขาจะผ่อนคลายให้เรื่องนี้ด้วยนะเพราะว่ากลายเป็นว่าประเทศในยุโรปด้วยกันเองนั่นแหละที่ถูกระบายสีเป็น dark red <laughs> ถ้ายังเล่นเรื่องนี้อยู่เนี่ยก็กลายเป็นว่า พวกเดียวกันเองก็จะเข้าก็ต้องมีข้อบังคับต่างๆมากมาย โดยเฉพาะประเทศหนึ่งเลยที่ไม่เคยเปลี่ยนนะครับตั้งแต่โควิดมาใหม่ๆจนถึงตอนนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนก็คืออิตาลีเผลอๆจะเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำว่าก็อย่างที่บอกอ่ะมาจากไทยโดยตรงเข้าไม่ได้แต่ถ้าเกิดมาจากประเทศอื่นที่อยู่ข้างเคียงกันหรือประเทศในยุโรปด้วยกันเองก็ให้เข้านะ แต่ว่าจะต้องต่อให้ฉีดวัคซีนครบก็ต้องมีการตรวจโควิดเพิ่มคือมีแต่จะเพิ่มขึ้นและไม่เคยมีข้อยกเว้นเรื่องของวัคซีนให้สำหรับคนที่มาจากนอกยุโรป แต่จะยกเว้นให้เฉพาะเรื่องของวัคซีนจากในยุโรปด้วยกันเอง กับประเทศบางประเทศที่เขาหยวนๆให้ซึ่งมีแค่ไม่กี่ประเทศเท่านั้น คือฉีดวัคซีนไปก็ไม่มีความหมายสำหรับคนที่จะไปท่องเที่ยวประเทศอิตาลีถ้ามาจากไทย แล้วระบบการคำนวณสี เขาชอบระบายสีเนาะระบบการคำนวณสีของ EU เนี่ยที่จะแบ่งว่าประเทศไหนเป็นเขียวส้มแดงหรือแดงเข้มหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะเพิ่มเรื่องอัตราการฉีดวัคซีนไปในการคำนวณด้วย ถ้าเพิ่มเรื่องอัตราการฉีดวัคซีนเนี่ยก็หมายความว่าประเทศไหนที่อยู่ในยุโรปด้วยกันเองเนี่ยที่เคยเป็น dark red เนี่ยสีมันอาจจะจางลงก็ได้ ประมาณว่าประเทศนี้เขาติดโควิดกันเยอะนะแต่เขาก็ฉีดวัคซีนกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นกรณีนั้นเนี่ยที่รวมเรื่องอัตราการฉีดวัคซีนไปใช้ในการคำนวณเรื่องสีเนี่ยก็หมายความว่าคนที่จะมาจากประเทศที่มีอัตราการฉีดวัคซีนสูงเนี่ยก็จะเจอกฎข้อบังคับการเดินทางที่น้อยลงเมื่อเขาข้ามพรมแดนใน EU ด้วยกันฉะนั้นไอ้เรื่องแบบนี้คือไม่ได้จะมาทำเพื่อหยวนๆให้ประเทศนอก EU แต่เป็นการทำเพื่อให้ประเทศใน EU ด้วยกันยังเข้ากันได้ ฉะนั้นที่อ๊อฟเคยพูดข่าวไปว่าแผนการที่ซึ่งตอนนี้ได้ใช้ไปแล้วก็คือที่ว่าให้ใบฉีดวัคซีนมีหมดอายุซึ่งบางประเทศโหดมากให้แค่6เดือนด้วยซ้ำถ้าใจดีก็คือ9เดือนตามที่ EU เคยแนะนำเนี่ยเป็นแผนกระตุ้นมาตาม step ของโปรเจกต์นี้เลยก็คือเป็นการกระตุ้นให้คนไปฉีด booster กันมากขึ้นแล้วเมื่อคนฉีด booster กันมากขึ้นแล้วก็จะกลายเป็นว่ากฎระเบียบต่างๆจะไปอ้างอิงตามจำนวนการฉีดวัคซีนของคนคนนั้นแทน ว่าถ้าฉีดวัคซีนเยอะก็จะไม่ต้องตรวจไม่ต้องกักตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกเรื่องนึงที่จะคุยกันให้กลับมาก็คือคนที่มีใบรับรองฉีดวัคซีนแล้ว ก็ไม่ควรจะต้องมี ข้อแม้ใดๆในการเดินทางก็คือตามหัวข้อนะครับที่บอกว่าฉีดวัคซีนแล้วพ้นจากทุกสิ่งจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็บางประเทศในยุโรปเนี่ยก็ไม่รอช้าถึงเขาจะยังประชุมกันไม่เสร็จยังมัวแต่จะคิดเงื้อง่ากันอยู่แต่บางประเทศก็คงจะเริ่มทำแล้ว ตั้งแต่วันที่25มกราคมซึ่งในนี้ไม่ได้บอกว่าประเทศไหนคือหมายถึงว่าบางประเทศก็จะเริ่มผ่อนคลายให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องรอ EU เขาคลานมาแนะนำ ครับก็เราก็ต้องติดตามกันนะครับว่าประเทศที่เราอยากจะไปเนี่ยตอนนี้คือเขาจะมีการผ่อนคลายกฎข้อบังคับยังไงกันบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆคือถ้าเพื่อนๆที่จะเดินทางในช่วงหลังๆนี้เนี่ยไม่ได้ยากเหมือนช่วงที่พวกเรา GoNoGuide มาตอนนั้นอย่างแน่นอนเพราะว่าอันนั้นคือเราก็ต้องมาลุ้นกันตลอดเวลาที่เราจะข้ามพรมแดนหรือแม้กระทั่งในรัฐเดียวกันในประเทศเองก็ตามเนี่ยก็กลัวว่าเขาจะมีการมีข้อบังคับอะไรต่างๆหรือเปล่านะครับแต่คนที่จะเดินทางรุ่นหลังๆเนี่ยก็จะมีเจอข้อบังคับน้อยลง นะครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ